เอามาที่เรื่องอื่นนะจากตัวลูกใช่ไหมมาที่ตัวพ่อกันหน่อยคุณศิรวิทย์นะ
อืม
Manager ออนไลน์ค่ะมีแบนเนอร์นี้นะคะบอกว่าเรืองไกรขยี้ต่อชงกกต.สอบที่ดินพิธารับจากมรดกเทียบ itv จี้เรียกหลักฐานปปช.กรมที่ดินอ่ะรายละเอียดนะคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะค่ะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐมีการส่งหนังสือถึงกกต.ผ่านไปรษณีย์ค่ะ ขอให้เรียกพยานหลักฐานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาประกอบการตรวจสอบกรณีที่คุณพิธามีการยื่นแสดงรายการ บัญชีทรัพย์สินเพิ่มเนี่ยนะคะแล้วก็มีรายการที่ดินของสองรายการด้วยโดยรายการที่สองคือโฉนดที่ดินค่ะอยู่ที่อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไม่ระบุวันเดือนปีที่ได้มาเนื้อที่สิบสี่ไร่ศูนย์งาน หกสิบสองจุดเจ็ด ตารางวามูลค่าปัจจุบันนะคะประมาณสิบแปดล้านค่ะทั้งนี้ที่ดินแปลงดังกล่าวมีหมายเหตุระบุว่าลำดับที่สองเป็นทรัพย์สินที่ได้รับจากการรับมรดกนี่อันนี้มีการระบุไว้ คุณเรืองไกรบอกว่าฉะนั้นคำว่าทรัพย์สินที่ได้รับจากการรับมรดกถึงอาจไม่สอบรัฐสอดรับกับข้อมูลที่มีการยื่นเพิ่มเติมกรณีถือครองหุ้น itv ที่กล่าวอ้างในสื่อต่างๆว่ายื่นในฐานะผู้จัดการมรดกดังนั้นจึงควรมีการตรวจสอบโดยการเรียกพยานเอกสารจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นเรียกบัญชีรายการที่ดินดังกล่าวและเรียกบัญชีแสดงรายการหุ้น itv จากสำนักงานปปช.ทุกรายการมาประกอบการตรวจสอบแหมดูชุด <laughs> ดูเสื้อผ้าคุณเรืองไกร
อืม
เฟี้ยวมาก fierce มากนะคะแล้วก็บอกว่าพร้อมทั้งเรียกพยานเอกสารเกี่ยวกับที่ดินแปลงดังกล่าวจากกรมที่ดินหรือสำนักงานที่ดินที่เกี่ยวข้องขอให้เรียกเอกสารขอจดทะเบียนเปลี่ยนแปลงกรรมสิทธิ์หลังโฉนดที่ดินดังกล่าวทุกรายการมาตรวจสอบที่มาที่ไปว่าการรับมรดกในที่ดินแปลงดังกล่าวเกิดขึ้นเพราะเหตุใดมีนายพิธาเกี่ยวข้องกรณีใดและขอให้ตรวจสอบด้วยว่าการยื่นบัญชีที่ดินว่าเป็นทรัพย์ที่ได้รับจากการรับมรดกมีความแตกต่างจากการยื่นบัญชีเพิ่มเติมกรณีหุ้นบริษัท itv จำกัดมหาชนจำนวน สี่หมื่นสองพัน หุ้นหรือไม่นี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของคุณเรืองไกรนะคะ และทีนี้เมื่อวันที่สิบหกคุณศิรวิทย์คุณเป็นหนึ่งในคนที่ถูกหรือเปล่าคะ ถูกหวยหรือเปล่าคะ
อ๋อถูกกินครับ
<laughs> แต่คนที่ถูกหวยโอ้โหคือหาได้กลิ่นความเจริญนะคะคุณพิธาถูกเลขท้ายไงสองตัวนั้นนะคะก็โอ้โหเนี่ยพ่อส้มถูกหวยดีใจด้วยได้กลิ่นความเจริญกระแสออกมาชื่นชมแค่ถูกหวยเองนะแล้วเรื่องนี้นะคะคุณ
อืม
จอมขวัญเนี่ยก็สัมภาษณ์คุณเรืองไกรเห็นร้องมาหลายเรื่องเลยแล้วก็ไปถามคุณเรืองไกรแล้วกรณีที่คุณพิธาเนี่ยถูกถูกรางวัลเนี่ยนะจะมีการเรียกสอบหรือเปล่านี่เป็นการสัมภาษณ์กันนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปฟังกันหน่อยค่ะ
ไม่
ธาถูกหวยเลขท้ายเนี่ยเขาต้องแสดงบัญชีอะไรยังไงไหม พี่เรืองไกร
อันนี้ได้ได้รับยกเว้นภาษีฮะสลากกินแบ่ง แต่ไม่ทราบว่าซื้อเกินราคาหรือเปล่า
อ๋อ แล้วถ้าซื้อเกินราคาพิธาผิดหรือคนขายผิด
ปิดน่าจะเอ่อคนขายด้วยคนซื้อก็สนับสนุนให้ขายสลากเกินราคา
อ๋อแล้วถ้าแบบ แบบ ถ้าพิธาไม่ได้ซื้อเกินราคาก็ไม่มีอะไรต้องตรวจเขาใช่ไหมเพราะซื้อลอตเตอรี่ก็ได้รับยกเว้นถูกไหมคะ
สลากกินแบ่งได้รับยกเว้นภาษีอยู่แล้วครับ แต่เล่นหัวใจดินไม่ได้นะเพราะจะคนจะเป็นนายกรัฐมนตรีเล่นไม่ได้
แล้ว
เดี๋ยวโดนจริยธรรมได้
เขาจะได้เป็น เขาจะได้เป็นไหมเขาจะไม่ได้เป็นเพราะคุณเรืองไกลไหม
เออก็ก็สนับสนุนนะถ้าถ้าโหวตได้สภาได้ก็ไม่เป็นไรฮะก็จะได้ติดตามฝีไม้ลายมืองานบริหารราชการแผ่นดิน
อ่าพิธาถูกหวยเลขท้ายเนี่ยเขาต้องแสดงบัญชีอะไรยังไงไหม พี่เรืองไกร
อันนี้ได้ได้รับ
เนี่ยค่ะก็ถามมัน ถูกยกเว้นนี่ถ้าถูกหวยใช่ไหมเออไม่จำเป็นต้องไปสอบเนี่ยนี่ค่ะแล้วอีกหนึ่งเรื่องนะที่แหมก็มีคนหมั่นไส้นะเนาะบอกว่าเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบคุณเรืองไกรบ้างสินะทรัพย์สินนู่นนี่นะแล้วคุณเรืองไกรว่ายังไงบ้าง
อืม
กังวล กังวลเพราะพวกคุณฉลาดมากเลยกังวลมากกลัวด้วย สั่นไปหมดเมื่อคืนนอนแทบไม่หลับเลย จริงๆ กลัว เนาะคนนู้นก็จะฟ้องคนนี้ก็จะมากลัวมาก จนไม่กล้าก้าวเท้าเลยไม่รู้จะก้าวซ้ายออกตีขวาออกก่อนดีไม่รู้คิดสารพัดวิธี กลัวจริงๆ กลัวคุณจะถูก ตั้งข้อหาตามที่ผมกล่าว
<laughs> นี่ TikTok Fact Not Feeling นะคะ คุณเรืองไกรว่ายังไงกลัวกลัวจังเลยเนี่ยไม่รู้จะก้าวขาไหนออกจากบ้านแล้วเนี่ยนะ
อืม
โดนขู่มากเลยเนี่ยนะมาเลยค่ะคุณเรืองไกรบอกไม่กลัวนะเออมีหลักฐานทุกอย่างชัดเจนค่ะนี่คือความเคลื่อนไหวของคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะนะคะ คราวนี้มาดูโพลกันหน่อยนิด้าโพลค่ะเขามีการทำผลสำรวจการชุมนุมหลังจัดตั้งรัฐบาลค่ะคุณผู้ชมเขาสำรวจระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก มิถุนายนประชาชนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป หลากหลายอาชีพนะคะ หลากหลายรายได้ด้วยนะจำนวน หนึ่งพันสามร้อยสิบ หน่วยตัวอย่างค่ะจากการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเกี่ยวกับการชุมนุมต่อต้านนายกรัฐมนตรีหรือรัฐบาลใหม่ ร้อยละ ยี่สิบหกจุดเจ็ดสอง ระบุบอกว่าจะมีการชุมนุมชุมนุมต่อต้านแต่ไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นรองลงมาค่ะร้อยละ ยี่สิบห้าจุดสี่สอง ระบุบอกว่าจะไม่มีการชุมนุมต่อต้านใดๆทั้งสิ้นและร้อยละ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งเก้า ระบุบอกว่าไม่มั่นใจร้อยละ ยี่สิบสองจุดสี่สี่ ระบุว่าจะมีการชุมนุมต่อต้านและมีความรุนแรงนี่ ทำไมมันเป็นไปในทิศทางเนี้ย ถ้าทุกอย่างไม่เป็นดังใจอย่างนี้เหรอคะกรณีที่นายกรัฐมนตรีไม่ใช่คนที่ชื่อพิธาอย่างเงี้ยเหรอจะมีการออกมาชุมนุมเงี้ยเหรอ
ก็นายอานนท์นำพาเขาก็บอกอยู่ว่าที่พิธาเดินสายไปต่างจังหวัดเนี่ยไม่ใช่ไปแค่ไปเที่ยวเล่นไปขอบคุณนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาไปเตรียมความพร้อม เตรียมพร้อมอะไรล่ะเออ
ค่ะ นี่สอดคล้องนะกับเนี่ยความสำรวจความคิดเห็นของประชาชนกับการชุมนุมต่อต้านนะเขาก็มองว่าน่าจะออกมาแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ห่างกันมากนะประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะต่อมาด้านสิ่งที่จะทำหารัฐบาลใหม่นายกรัฐมนตรีไม่ได้มาจากพรรคการเมืองที่เลือกนี่ไงตัวอย่างค่ะบอกว่าร้อยละ สามสิบแปดจุดหกสาม ยอมรับในรัฐบาลใหม่อย่างเต็มใจรองลงมาร้อยละ ยี่สิบสองจุดห้าสอง ระบุว่าไม่ยอมรับแต่จะไม่เข้าร่วมชุมนุมต่อต้านรัฐบาลใหม่ ร้อยละ สิบหกจุดแปดเจ็ด ระบุบอกว่าก็จำใจต้องยอมรับในรัฐบาลใหม่ร้อยละ สิบสี่จุดสี่สาม ระบุว่าเฉยๆไม่สนใจว่าใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วทีนี้ถ้าถามไปถึงความกังวลของประชาชนล่ะที่ตอนนี้นะคะความทุกอย่างมันก็เป็นเป็นมีไทม์ไลน์นะมีระยะเวลาชัดเจนตอนนี้ทุกคนก็ทำมาหากินกันไปก็ได้แต่หวังนะคะว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลก็แล้วแต่นโยบายต่างๆต้องเอื้อในการทำมาหากินนะประชาชนก็อยู่กันอย่างสงบสุขไปแต่ว่าคำถามนะเขาบอกว่าแล้วความกังวลของประชาชนล่ะถ้าหากว่าเกิดการชุมนุมทางการเมืองเพื่อต่อต้านรัฐบาลใหม่เพราะว่าร้อยละ ห้าสิบหกจุดแปดเจ็ด ค่ะระบุบอกว่าแน่นอนเลยเศรษฐกิจย่ำแย่ลงค่ะร้อยละ สามสิบเจ็ด บอกว่าการเกิดความรุนแรงจากการชุมนุมนี่เป็นข้อกังวลนะคะเช่นการทำลายทรัพย์สินการทำร้ายซึ่งกันและกันและร้อยละ สามสิบสอง ค่ะบอกว่าการเกิดความขัดแย้งของคนในชาติอันนี้แน่นอนนะเหมือนภาพที่เราเห็นก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งหก ค่ะบอกว่าการก่อรัฐประหารค่ะ อืม
อืมโพลนี้ สาวกสวนส้มไม่น่าจะโอเค
ค่ะ
เพราะ ข้อสองที่ถามว่า สิ่งที่จะทำให้รัฐบาลสิ่งที่จะทำหากรัฐบาลใหม่ นายกรัฐมนตรีไม่ได้มาจากพรรคการเมืองที่เลือกพูดได้ง่ายถ้านายกอ่ะไม่ใช่พิธา
เออ ค่ะ
ได้ไหม สามสิบแปดจุดหกสาม ยอมรับ ยอมรับรัฐบาลใหม่อย่างเต็มใจ
ค่ะ
ก็คือพูดได้ง่ายก็ได้ใครก็ได้
อืม
เอ๊ะ มีคนหนึ่งเสียใจแหละแล้วก็มีคนหนึ่งจะดีใจ
ค่ะ
ส้มแดงไปแบ่งกันเอาเอง
อืมนะแล้วก็ยังมีนะบอกว่าความเบื่อหน่ายกับเหตุการณ์การชุมนุมทางการเมืองเพื่อต่อต้านรัฐบาล
อืม
ห้าสิบเจ็ด ร้อยละ ห้าสิบเจ็ด บอกเบื่อมากเบื่อมากไม่อยากให้เกิดความวุ่นวายขึ้นเลย ก็แน่นอนค่ะเราเคยผ่านตรงนั้นมาแล้วมันวุ่นวายแล้วมันไม่มีผลดีใดๆเลยแล้วก็ร้อยละ
อืม
ยี่สิบหกจุดสี่หก บอกว่าค่อนข้างเบื่อนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นความคิดเห็นนะ
มันก็มีแต่คนเบื่อแล้วเนาะ
อืมอยากให้ประเทศเดินหน้าสักทีนะคะ
อืม